สิบสี่เลขที่ออก แปด
แปด
สอง
สอง
แปดสองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกแปดสอง
แปดสอง
เข้าแล้วหนึ่งตัวหนึ่ง
ถึงตก
ในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบ
ซอยลูกซอยหลานเด้อ
ซอยกันเด้อ
พร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
บอกกระทับป่านเอารุ่นให้ถือเด้อพี่น้อง
อยู่ใส่สุกใส่
เอารุ่นไปน้ำกันครับบัตรดอกแล้วพร้อมแล้วเด้อครับเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด
สองห้าแปด
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ปา
สองห้าแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้า
ด สองห้าแปด
อยู่ทางหน้า
ร้อยหกสิบสี่
เลข
เบิดเลย
เลขที่ออก
ทั้งหน้าเบิดเลย
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด โดยที่รางวัลที่หนึ่งมี
อยู่ทางหน้าเบิ
ทั้งหน้าเบิด
รางวัลข้างเคียง
ด
เอฟ ซี เลย
รางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
เลขที่ถูกรางวัลคือศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดและ
คักแน่
โอ้เพราะว่ามันกดถือแล้วที่แรก
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าเก้า
โอ้ ยสาใจเด้อบาดนี้ เฮ้อ คนนั้นมาเบิ่งคนอันเพิ่นถูกเลขหลายว่าซั่นห้องแห้งแท้ โอ้ย นี่เด้อจ้ะ เอฟ ซี เอ้ยแม่พิมพ์บ่ได้ตัวเด้อนี่ออกอีหลี เลขรถแม่พิมพ์นี่ละบ่ต้องไปเว้าไกลดอกออกอยู่เฮือนเบิดเลยจ้ะ อันตัวที่เฮาเก่งๆกันนั่น อยู่ทางหน้าพุ่นน่ะเจ็ดเจ็ดศูนย์คักแน่ อ่ะออกอีหลี ออกคักออกแน่ เลขช่องเฮาเขา แต่ว่าเฮาเป็นนักเจ็ดกันจ้ะ นักเจ็ดคักเจ็ดแน่
ปีเขาคักเขาเนี่ยเขาทั้งสามตัวเลย
เอาทั้งสามตัวเลย เลขช่องเฮาแม่ปี พออาจ นี่จ้ะบ่ต้องไปเบิ่งไกลดอกอยู่นี่โชคลาภเฮาอยู่เฮือนนี่ละ ตะเลขเฮาเก่งๆกันอยู่ทางหน้า เอฟ ซี เอ้ยอย่าเสียใจเด้อจ้ะเด้อ ปลอบใจกัน <laughs> ปลอบใจซ้อยกันแม่พิมพ์ก็ได้ตื้นขึ้นนี่ละ อืมออกคักออกแน่เนาะ เขาเป็นเลขกันจ้าผู้ใดก็ซื้อบ่ได้ดอก นี่แล้วจ้ารางวัลที่หนึ่งเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เบิ่งดูเลขเฮามันน่ะปิดมันไว้เบิ่งดู ปิดมันไว้เบิ่งดูนี่มันสิบ่ถือซะแน่มันรู้ไปตัวนี้
ถ้ากับเขาทั้งหลังกับเขาสามตัวอยู่เลขช่อง
เบิ่งติล่ะ โพดโพ เป็นจังไดคักแน่แถเป็นคือบ่ปัดเตะมันมาอยู่ทางทางอันหลังให้เฮาเนี่ยอยู่อย่างทางหน้า นี่เด้อจ้ะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดก็ซ่าน นี่เลข ท้ายสองตัวจ้ะ เลขออกอยู่เฮียนมันพิมพ์เบิดเลยทั้งแปดสองทั้งสองห้าแปด เลขรถมอเตอร์ไซค์สองแปดแปดสอง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไหม
พี่ดาเจ็ดมันลงไปล่างเบิดมันไปอยู่เลขหน้าเบิด มันเลยบ่มาให้เฮานี่อันนี้มันมาอยู่กองกันอยู่พี่นะ กองกันอยู่พี่ กองอยู่ทางหน้าพี่นะ สี่แปดห้า นี่เด้อจ้ะเลขหลังสี่แปดห้า สี่ศูนย์หนึ่งเลขหน้าเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสามเก้า นี่จ้ะรางวัลที่หนึ่ง นี่เด้อจ้ะแม่พิมพ์ซื้อโทรศัพท์ให้แม่ปันเนาะค่ะเนาะซื้อให้แม่เฮา
ของขวัญ
ของขวัญแม่ปันเลขเบอร์โทรศัพท์เรา สี่แปดห้า นี่เลยจ้ะ ของขวัญแม่ปันแม่พิมพ์ก็เลยลงให้แต่ต้น ต้นพุ่นละแต่ว่ามันเป็นเลขอันเนาะก็ซื้อได้ได้น้อยๆจ้ะ ได้น้อยๆจ้ะ
เข่าเด้อนี่เข่าครับเข่า
จ้ะ นี่จ้ะเลขแม่พิมพ์ฝันเนาะ มันคือว่าว่าแปดห้าศูนย์แหน่ นี่สิได้โตดได้เติดน้ำเขา นี่แหละค่ะแปดห้าแม่พิมพ์ฝันเนาะ
เข่าเด้อนี่ไม่พิมพ์ฝันเข่างวดนี่
เข่าจ้ะ ฝันว่ากินหมากอินพะล่ำเนาะ
เออ
เขาก็เอาศูนย์ใส่บ่ได้ไปเอาสองแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าแปดห้านี่ละจ้ะ เขาอยู่จ้ะ
พิมพ์ฝันแม่นอยู่ดิ
ฝันแม่นอยู่ได้จ้ะ
คนดัง
นี่จ้ะเลขแม่ปีเข้าทั้งสามตัวเลยจ้ะเลขรถแม่พิมพ์พร้อม
เลข ผลไม้
สองห้าแปด เต็มเต็ม
มีผู้ใดได้น้ำเพื่อนบอ
มีผู้ใดใดบ่เนาะจ้ะมีผู้ใดมักนำบ่บุเนาะลงตั้งแต่ตองวดพุ่นเนาะ ว่าแม่ปีแล้วเป็นคนมีเส้นแล้วถูกเลขทุกงวดจ้ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะพาไปตามต่อได้อ เอฟ ซี เด้อ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย เข้าทั้งสามตัวเขาคักเขาแน่
นี่แหละเพิ่นบ่ใครเว้าเพิ่นบ่อันเว้าบ่ปากอย่างนี้
เป็นบ่ค่อยเว้าซื้อเลยจ้ะ
ซื้อเลย ฝันได้ซื้อเลยเพิ่นว่าโอ้สุดยอดเลยในปีผลไม้ครับ
นี่เด้แม่ปี สุดยอดเลย เข้าทั้งสามตัวเลยจ้ะ
เดี๋ยวไปตามให้ต่อได้งวดสิมาเดี๋ยวไปตามให้ต่อ
นี่จ้ะเลขพ่ออาทิตย์วัดเนาะที่แม่พิมพ์ซอยเล่าสร้างบูรณะซอยกันวัดบ้านแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะ ออกอีหลีแม่พิมพ์เหมือนนั้นบริจาคไปเท่าใดพระอุทิศ
สองพันสองร้อยแปดบาท
ป้าเอาแปดไซเฮาว่าซั่น
อืม ขนาดกระเทศได้ยิ้มน้ำกันยัง
ก็เลยตัดมาสองสองแปดก็เลยถือจ้ะ ก็บ่ได้หลายดอกจ้ะโตติ่งเฮากับเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ เอฟ ซี กับหาหนึ่งหาศูนย์นี่ล่ะจ้ะนี่ก็ได้แต่กันทื่นไว้เนาะจ้ะเนาะก็ใครก็บ่ได้ เป็นหยังไปออกเลขหน้าเมื่อจ้ะเลขเจ็ดเนาะแต่เหลือใจบ่
มันมันเลี่ยงบ่ถือซื่อๆดอกมันพิมพ์
มันหมุนบ่คนนั่นแหละมันบ่คน <laughs> มันคนบ่ทั่ว โอ้ย นี่เด้อจ้ะเลขลานผ้าไหมไปอยู่ทางหน้าเด้อเจ็ดเจ็ดเรา ฟันธงให้ปานใดก็ไปอยู่ทางหน้า ถ้าให้สองสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดฟันธงให้ย่างคักจ้ะอยู่ข้างหน้าเบิดเด้อจ้ะ เอฟ ซี ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยเด้อจ้ะ โอ้ยเนาะ รุ่นคักรุ่นแน่ศูนย์เจ็ดอยู่ทางหน้า เอฟ ซี เอ้ยจังไดเนาะบุญบ่ทันหอดบ่น้องก้อยเอ้ยคนซื้อน้ำลายกับแปรไปเนาะจ้ะ เป็นจังไดล่ะเฮ้อ คันเพิ่นทุ่มเทน้ำผัดเป็นจังซี่ล่ะจ้ะไปอยู่ทางหน้าพุ่นธรรมดามันสิมาทางหลังนะ มีคำสิเว้าจ้ะ นี่เด้อจ้ะเลขเลขร้อยพญานาคขึ้นเฮียนคุณยายเนาะเอาทีเนาะ
เป็นเรื่องคุณยาย
ขึ้นเฮียนคุณยายออกเลขหน้าอีหลีจ้ะ เอฟ ซี เอ้ยพุ่นน่ะ
เจ็ดสี่ศูนย์
ออกข้างหน้าคักแน่ออกเลขหน้าเด้อจ้ะ แม่นอยู่นี่เนาะร้อยพญานาคก็ได้ป้าดแต่ไปอยู่ทางหน้าเลขหน้าเด้อจ้ะ จ้ะ โอ้ยเห็นศูนย์เจ็ดก็เจ็บปวดรวดร้าว บุญบ่หอดจ้ะบุญบ่หอดเอาไหม
คน
พอคูณนี่เลขคนมีเส้นแล้วก็คักอยู่เด้เนาะพออุทิศเนาะ
คักอยู่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เรา
มันบอกตัวเดียวเลยแล้วมันก็มาออกมาออกอีก
เราเว้าตัวเดียว พี่มันมาออกเทิงอัน
เลขหน้าเลขหลังเนี่ย
หลัง เทิงหน้าจ้ะ ดูล่ะนี่ของเราอยู่เด้เขาในโปรแกรมอยู่เด้จ้ะ พอตามต่ออยู่เนาะเลขตัวเดียวเนาะพออุทิศเนาะ
เดี๋ยวไปตามเพื่อนให้ไม่ยากดอก
เดี๋ยวจะไปตามเพิ่นให้เพิ่นนอนอยู่หน้าเพิ่นมีเส้นจ้ะเลขพระคุณผู้เกี่ยวเขาอยู่นั่นล่ะจ้ะ
มันนอนอยู่ให้อยู่หน้า
เทวดาเพิ่นเคยฝันเห็นหอเทวดาเห็นหอด หลายอย่างจ้ะ นี่เด้อเลขน้องกอยเฮาเด้อจ้ะ อยู่ทางหน้าเด้อหล่าเอ้ย
ผู้เสียใจเด้อ
นี่เด้เจ็ดสองก็มี เอฟ ซี เบิ่งโลด
มีเบิดยังวะ
ป้าดเกิดตะเลียใจเลียอกเลียใจแห้งจ้ะนี่พิมพ์
แล้วยีแมนเบิดเลยนี่ครูทั้งหน้าซี
นี่เด้อจ้ะเลขน้องกอย เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งซอยกันจังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะผู้ใดก็อยากถือบ่สุคนล่ะจ้ะน้องให้มาล่าสุดนี่สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ด มาเบิ่งนำกันบัดนี้พิมพ์สิพาเบิ่งนี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะนี่ เจ้าคือเขียน นี่จ้ะเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด เข้าเบิดเลยอยู่สองเฮานี่เลขน้องก้อย ศูนย์เจ็ด แล้วก็สองเจ็ดจ้ะ มันมันเป็นศูนย์เจ็ดสองสองห้าแปด ว่ามีความสิเว้าดอกจ้ะ แสดงว่า บุญบ่หลายแพ้แพ้ให้ เอฟ ซี ซอยกันบ่ได้ ถ้าซื้อแต่เพิ่นซื้อน้อยๆคนผัดพ่อถูกอยู่นะจ้ะผัดเพิ่นมาซื้อน้ำอีหลีผัดเอาเพิ่น ซอยกันบ่ได้ดึงกันบ่ได้เนาะค่ะ ก็บ่เสียใจดอกจ้ะเลขน้องมาเบิดเลย
ไม่บ่เสียใจจังเม็ดเด้อ
มาเบิดเลยแต่ว่ามันหมุนบ่ถูกแต่มันมาออกเลขช่องแม่พิมพ์นี่สองห้าแปดจ้ะแม่พิมพ์ก็อยู่ทางหน้า จ้ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะตามต่อเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เด้อให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะ ดวงเฮาบ่ทันฮอดเดี๋ยวแม่พิมพ์ไปทำบุญอีกก่อน น้องก้อยก็จะทำบุญหลายๆก่อนจังสิดึง เอฟ ซี ได้จังสิดึงสายบุญ ดึงกันได้ นี่จ้ะบ่เสียใจหรอกเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันไป มาเบิดจ้ะมาเบิดถึงอันหกตัวเลยเลข ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เขาเบิด
เข้าเบิดเลยจ้ะ เลขรางวัลที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด เลขน้องก้อยศูนย์เจ็ด แล้วก็สองเจ็ดเลขล่อน บาดนี้สองห้าแปดเป็นเลขรถแม่พิมพ์เลขช่องแม่พิมพ์ สองแปดนี่ก็เป็นเลขรถแม่พิมพ์ เข้าเบิดจ้ะแต่ว่ามันบ่ บ่เข้าตัวเต็งเฮาเนาะค่ะเนาะเข้าตัวกัน ค่ะก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะถือบ่ถูกก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะมันก็มาอยู่ ก็ถือว่าเข้านั่นล่ะแม่พิมพ์ว่าเนาะพ่ออุทิศ
ไว้สุดแล้วเนาะ
ถือว่าเข้าจ้ะบ่ถือว่าขี้ร้ายเด้อจ้ะ
คันมีอยู่ในหกตัวนี่ถือว่าเขาละเลข
ก็ถือว่าเข้าจ้ะบ่ขี้ร้ายถือว่ามีเส้นมีบุญอยู่แต่ว่าหังยังดึงกันบ่ได้เดี๋ยวให้แม่พิมพ์ไปทำบุญก่อน สิไปอีกแล้วล่ะบ่แม่นว่าสิบ่ไปถือซ้ำนี่ก็สิไปคือเก่าอยากสิให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำจ้ะ นี่ล่ะจ้ะจังใดก็ให้กำลังใจพ่ออุทิศแม่พิมพ์ในเด้อค่ะเด้อกำลังใจน้องก้อยในเด้อ เพิ่นก็จักสิให้เฮาบ่บูคันมันบ่เข้านี่ย้านเพิ่นบ่ให้อยู่ย้านเพิ่นไปเงียบซื้อผู้เดียวเพิ่นอยู่
ก็ก็เฮาก็
ย้าน เอฟ ซี ว่าให้เพิ่นนั่นนะจ้ะ จังใดก็อย่าว่าให้น้องเด้อน้องก็มีอยู่ด่ะเลขบ่ขี้ร้ายดอกจ้ะ นี่ล่ะให้กำลังใจกันไปก็อย่าเว้าอย่าว่าให้กันเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็อยากให้ถือเบิดสุคนแม่พิมพ์ก็ลุ้นจนโตโกงจ้ะ อย่าไปทำบุญหลายๆอีกก่อน ฟันกับฟันแม่นคักแม่นแน่ออกทั้งสามตัวสองห้าแปด ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดถือก็ดีใจนำกันจ้ะเด้อบ่ถือก็บ่เป็นหยังตามต่อจ้ะ สู้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ